ร้านอาหารบรรยากาศดีๆ ติดริมน้ำนะครับผมนั่งฟังเพลง hang out กันชิลๆร่องเรือยอชต์นะครับ หรือว่าจะเป็นโซนเครื่องดื่มที่นี่เลยครับโคโค่ริเวอร์แคว สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้ว แล้วสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาร้านอาหารบรรยากาศดีๆ ติดริมน้ำนะครับผมนั่งฟังเพลง hang out กันชิลๆที่นี่เลยครับโคโค่ริเวอร์แคว ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศภายในร้านเนี่ยจะมีหลายโซนมากๆเลย มีทั้งโซนที่เป็น outdoor ครับผมด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะฮะ ถ้าใครที่อยากนั่งฟังดนตรีชัดๆก็ต้องด้านล่างเลย ท่านใดที่แบบ private นิดนึงอยากได้ความเป็นส่วนตัวผมนี่เลยครับ มีโซนที่เป็นห้องกระจกเป็นห้องแอร์ด้วยนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายดื่มนะครับ ต้องโซนนี้เลย สุดยอด สำหรับไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของที่นี่นะครับผมนี่เลยครับ ที่นี่เขามีบริการล่องเรือยอชต์ด้วยครับทุกคน ล่องในแม่น้ำแควน้อยนะครับแบบนี้เลยบรรยากาศดีมากครับ บนเรือนี่ครับบนเรือเขาก็จะมีเครื่องดื่มให้ด้วยนะครับเป็นม็อกเทลนะครับโอ้น่ากินมากเข้ากันหน้าตาพี่นวดมากเลยทีเดียวเชียว หลังจากที่เราได้ไปร่องเรือยอชต์มาแล้วนะครับดื่มด่ำกับบรรยากาศแม่น้ำแควแล้วก็สะพานข้ามแม่น้ำแควสวยๆนะครับตอนนี้เราก็ลงเรือมาแล้วครับมืดพอดีหิวแล้วด้วยนะครับผมและนี่ก็คืออาหารที่เราสั่งมานะครับ เยอะมากๆเลยนะครับพี่หนวดมาทีต้องจัดเต็มแน่นอนนะฮะมาครับเมนูแรกครับไข่ตุ๋นต้มยำทะเลครับ โอ้ยหน้าตาน่ากินมาก นี่ ร้อนๆเลยจ้ากวางผัดน้ำมันหอยครับ ไปมาไปกันครับ นี่เป็นหมึกผัดกะปิครับทุกคน เข้มข้นมากนี่เป็นปลาช่อนลุยสวนครับโห หน้าตาน่ากินมากทุกคนดูดิเครื่องแน่นๆเลยนี่ ไป ก้าง เหล่ารวมโคตรทะเลครับบีบมะนาวกันหน่อยเพิ่มความแซ่บ ความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ นี่เลยเมนูสายเขียวครับไฮไลท์ของทางร้านเลยครับทุกคน คือทางร้านเนี่ยเขาก็จะมีเมนู 2 รูปแบบนะครับผมมีทั้งเป็นแบบธรรมดาแล้วก็สายเขียวนะครับใครชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลย เป็นต้มยำไก่บ้านนะครับ ใส่ใบมะขามอ่อนแล้วก็ใส่เขียวสมุนไพรรื่นเริงบันเทิงยำครับเพื่อนๆโอ้โห ใส่เขียวทอดกรอบครับไปลองดู ไปครับอันนี้เป็นแกงส้มชะอมสายเขียวครับ อันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นทีเด็ดของทางร้านเลยคือไก่ต้มสายเขียว โคตรน่ากินเลยครับ คือย่างละมุนครับเป็นเนื้อสันคอย่างกับสมุนไพรสายเขียวครับโอ้โหจิ้มเยิ้มๆ ต้องบอกว่ามาที่นี่นะครับผมครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารอร่อยๆเยอะๆอย่างนี้บรรยากาศดีๆร่องเรือย้อนนะครับหรือว่าจะเป็นโซนเครื่องดื่มหรือจะฟังเพลงเพราะๆสบายๆอย่างนี้นะครับผมที่นี่ครบทุกอย่างจริงๆยอดร้านก็จะเปิด5 โมงเย็นครับปิด5 ทุ่มนะครับส่วนพิกัดร้านเนี่ยก็จะตั้งอยู่ติดกับตลาดค่ายเฉยศึกนะครับผมตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับหรือถ้าใครมาไม่ถูกเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับสะพานข้ามน้ำแควครับจะเห็นชัดเจนเลยทีเดียว ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ว่าจะเป็นสายเขียวหรือธรรมดาผมกับที่นี่อาหารอร่อยอร่อยมากมายเครื่องดื่มบรรยากาศดีๆแล้วก็ดนตรีเพราะๆนะครับผมกับที่นี่ร้านนี้ครบวงจรแน่นอนโคโค่ริเวอร์แควอร่อยแน่นอนพี่หนวด confirm